กลับมาต่อในตอนที่ 6 นะครับ ในตอนที่ 6 นี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้คำสั่งนะครับ ที่อยู่ใน Rail นะครับ ในส่วนที่ผมเรียกว่า Identify ครับเรียนนี้ครับ Identify Identify คืออะไร เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาขยี้กันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้าง profile ขึ้นมานะครับ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ เอาขนาดที่แน่นอนดีกว่า R สี่เหลี่ยมนะครับ วางจุดหนึ่งคอมมาจุดหนึ่ง enter ครับ คลิกไปที่คำสั่งนะครับ assembly dialog แล้วผมก็จะไปที่ rail ถูกไหมครับ rail ออกคำสั่ง new post อ๋อโทษทีโอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ผมจะสร้าง profile ขึ้นมาก่อนนะครับ R สี่เหลี่ยมจุดหนึ่งคอมมาจุดหนึ่ง enter ครับ ขนาด 10 เซนคูณ10 เซนนะ จากนั้นนะครับ คลิกไปที่คำสั่งครับ assembly dialog ไปที่ rail นะครับ คลิกที่ rail แล้วก็ออกคำสั่ง add a profile เพิ่มครับ และผมก็จะเพิ่ม profile นะครับ กดตรงนี้นะ ช่องนี้นะครับ แล้วก็ดูดจึ๊บ เอาละครับ เรามาดูกันเลยครับ เมื่อเราออกคำสั่งนะครับ add profile ไปแล้วครับ ตรง identify นี่นะครับ มันจะมีคำสั่งอยู่ ตรงนี้ครับ เรียกว่าตา visibility name แล้วก็ profile ครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะกดลากก่อนนะ draw assembly ปึ๊บ กด space bar หนึ่งที select นะครับ แล้วก็คลิก เสร็จเลย เอาละครับ อันแรกเลยนะครับ ที่ผมอยากให้ทุกคนดูนะ ก็คือตาครับ visibility การมองเห็นนะ ถ้าเราติ๊กเครื่องหมายถูกออกครับปึ๊บ ไอตัว assembly ของเราอะครับ ที่เราทำไว้อะมันจะหายไปนะครับ และตอนนี้เนื่องจากมันมีอันเดียว ตอนนี้เราจะหาไม่เจอแล้วต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเราปิดอย่างเงี้ยครับ มันจะหาไม่เจอนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับดังนั้นเองเนี่ยอันดูนะดังนั้นเองเนี่ยผมจะต้องมีหลายตัวครับ มันถึงจะเห็นอันดูก่อนนะ โอเค ผมก็จะเพิ่มนะครับ กดตรงนี้นะ แล้วผมจะเพิ่มนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า duplicate selected rail นะครับทำซ้ำครับทำซ้ำทำซ้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขอเลื่อนมันไปนะครับ 0.2 ซ้ายขวานะ 0.4 แล้วก็ 0.6 โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะเลื่อนมาแบบนี้ให้เราทันทีครับ เอาละครับ ต่อไปนะ เห็นไหมครับ ถ้าเรามีตาอยู่ตรงนี้ครับ visibility ติ๊ก เห็นไหมครับ มันจะสามารถปิด ตัวไหนก็ได้ที่เราอยากจะนะครับ ไม่ให้เห็นนะมองเห็นนะครับ เราจะเปิดตัวไหนก็ได้ โอเคไหมครับทุกคน นะนี้ง่ายมากเลยนะอันนี้ปิดเปิดได้ และตรงนี้ครับ profile name ครับ ถ้าเราไม่ตั้งชื่อ profile name ครับ เวลาเรากด สร้าง profile มา ชื่อมันจะไม่มีครับดังนั้นเองเนี่ย จะต้องสร้างไว้ก่อนนะครับ ชื่อนะครับ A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  คลิกกดอัปเดตครับ สังเกตบริเวณนี้นะ มันจะขึ้นเตือนสีแดงเพราะว่ามันไม่ได้อัปเดตครับกดอัปเดตครับปึ๊บ อันนี้คือแบบ manual เนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้คลิกก่อน ถ้าผมคลิกไว้ก่อนเนี่ย มันจะอัปเดต real time ไปดูคลิปที่ผ่านมานะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ แต่ตอนนี้เวลาเรามาดูเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ชื่อ A เข้าใจไหมครับ แล้วก็ A ดังนั้นเองเนี่ยผมแนะนำว่าเวลาเราจะนะครับ copy หรือ duplicate มาเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เราเปลี่ยนข้อมูลให้ครบก่อน แล้วค่อย duplicate มานะครับ ต่อไปบริเวณนี้ครับ profile เนี่ยมันมีชื่อถูกไหม แต่ตรงนี้มันจะเป็นตัวที่บอกให้เราอะรู้ว่าแต่ละตัวคืออะไร อย่างเช่นผมว่าตัวนี้คือตัว 01 ตัวนี้คือตัว 02 ตัวนี้คือ 03 ตัวนี้คือ 04 หลังจากนั้นผมกด draw assembly นะครับ แล้วก็ลากครับ ปึ๊บ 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 เห็นไหมครับ เราก็จะมีนะครับ profile ขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็ชื่อของมันครับ ก็จะขึ้นว่า A แต่แน่นอนครับ เราจะมีตัวที่ 1 ครับ กดตรงนี้นะ เนี่ยครับ มันจะมีตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ซึ่งตรงนี้ครับ มันคือตัวที่เราสามารถจะเปิดได้ และตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าถ้าเราเปิดหมดแล้วนะครับ แนะนำว่าให้เรา undo นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยงานเข้าเลยนะครับกด เปิดนะครับ เปิด นี่ ลองเล่นเองไม่ยากไม่ยาก อันนี้ลองดู อย่าเปิด อย่าปิดนะครับ อย่าปิดจนเหลือตัวสุดท้ายอ่ะ ระวังให้ดีนะครับ ต้อง undo นะ แล้วก็มันจะโผล่ขึ้นมาแล้วก็เปิดปิดใหม่นะครับ และนี่แหละครับก็คือ Indentify นะ ซึ่ง Indentify นี้นะครับ จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น ขอให้เราเข้าใจในการแบ่งข้อมูลนะครับ